มีจ่องมาหนึ่งใบหน้าจ้านเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ใครส่งอะไรมา ผลก็เปิดออกมาเดินได้อย่างนี้เลยเชื่อนโอ้โห ขอนออกจากกล่อง หนึ่งอย่าง สารยานสอนยาน เปิดก่อนที่หนึ่ง ภาพ ดูโอ้โห สุดยอดเชื่อนเปิดก่อนที่สอน โอ้โห อะไรเนี่ยต้องสองข้างแน่เปิดก่อนที่สารพับโอ้โหนี่ครับอะไรเนี่ย โอ้โหแม่จ้าน จันเจนไง เสื้อ โอ้ย เสื้อครับทำไมไม่พูดดีๆทำไมไม่ทำดีๆอ่ะ ทำดีแล้วมันไม่คอรสอนน่ะ ก็ขอบคุณเจื้อนนะครับที่ส่งเข้ามานะครับก็เป็นชุดนะครับที่เป็นทั้งชุดเลยนะทั้งเจงเจงแล้วก็เจื้อแล้วก็รองเท้า ขาดแต่ทุนทันเดี๋ยวหาเองได้ขอบคุณครับเจื้อนขอบคุณครับที่มอบสิ่งดีๆให้กับคอรสอนนะครับเดี๋ยวเราไปทำคลิปกันเนาะขอบคุณครับ